เอ้าเฮียหลุดมือได้ไงวะเนี่ยเชี่ยแม่งจมน้ำแน่เลยวะ ไหนวะตะหลิวกูอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ตรงนี้เปล่าวะเนี่ยเฮ้ยพี่ตะหลิว
เจ้าได้ทำตะหลิวตกน้ำหรือเปล่านะ
ใช่เลยเฮียผมทำตกหนึ่งอันเนี่ยเมื่อกี้เลย
แล้วตะหลิวไหนของเจ้าล่ะข้าเก็บได้สองอันเนี่ยซ้ายหรือขวา
หุยเฮียอันซ้ายแม่งเป็นทองเลยวะแต่อันขวาเนี่ยของกูกูต้องเอาทองดิวะกูจะได้รวย แน่นอนระดับค่าเนี่ยก็ต้องอันสีทองดิวะเฮีย
สีทองแต่มึงโกหกกูไอสัตว์ของมึงนะอันนี้
อันนี้เนี่ยมัน golden spatula ฮะอะไรนะ golden spatula
โยน้องรัก Golden Spatula อีกครั้งนะครับการมึงเห็นตัวละครกูไหม
เฮีย น่ารักจัด
นี่เป็นชิบิที่ limited และโคตรน่ารักชิบิ Perfume เจมโอเลียนา
ไม่มึงไปเอามาจากไหนอ่ะ
กูใช้พลังวิเศษกูเลยได้มา
กูยังมีอัศวินการเลนอยู่เลย
แต่ไม่เป็นไรเพื่อนถ้ามึงอยากได้ชิบิตัวน่ารักเนี่ยพวกมึงก็มาเล่นซีซั่นใหม่ได้เลย KO Coliseum เพื่อปลดล็อกรับชิบิใหม่ชิบิวิสเกอร์ฟรีเลยนะน้องรักนี่เลยเพื่อนกระดานแมวสุดหันษา
ไม่กูเปลี่ยนละกูอยากได้แมว
กระดานน่ารักไหมถ้ามึงอยากได้เนี่ยก็มาทำกิจกรรมมาเติมกันได้เลยนะ
เฮ้ยติ๊กถูกนี่คือมึงมีหมดแล้วเหรอ
ใช่มีหมดแล้ว
อิจฉา
กูเนี่ยสงสารมึงสมเพศเวทนาโวหาการันตีนะ
โอ้โห
โค้ดนี้เลยเพื่อน
ไหนวะ
นี่เลยน้องรักโค้ดนี้ใช้ได้ถึงวันที่ 16 ถึงวันที่ 22 สิงหาคม
โอ้ยไอ้แจ็คมึงเอามาจากไหนเนี่ย
กูใจดีกูให้
เป็นพระคุณกับกูมาก
นี่กระดานแมวน่ารักนะครับ เข้ามาเลยน้องเข้ามาเลยตอนนี้ Golden Spatula อัพ patch ใหม่มาบอกเลยว่าได้แรงบันดาลใจมาจากอนิเมะภาพสวยมากเพื่อนรู้ป่ะเนี่ยบอกพวกมึงอะมาเร็วมาเร็ว
กดออกเกมเลย
เหี้ย
รู้จักเอ็กออมสักกลินป่ะ
ไข่อีกวะแม่งบุคคลเยอะชิบหายเลยวะกูรู้จักวะเกมนี้มัน add เพื่อนอย่างง่ายอยู่แล้วไง
ใช่แอดง่ายและที่สำคัญเลยนะเชิญง่ายเหมือนกัน
พี่ขอโทษด้วยที่พี่บ่นเองไป
ก่อนหน้านี้ผมเห็นสกมกออนไลน์ล่าสุด7 เดือนที่แล้ว
<laughs>
เฮ้ยบอกเลยว่าตาที่แล้วคลิปที่แล้วเนี่ยกูชนะไปนะกูได้ที่1รู้เปล่าตอนนี้มา patch ใหม่แล้วนะน้องรัก KO Coliseum มีแชมเปี้ยนเข้ามาใหม่ด้วยระดับ5บาทตัวใหม่เลยสามารถพลิกเกมได้นะน้องรัก mechanic ใหม่ augment ใหม่รอให้พวกมึงมาลองเล่นกันอยู่นะน้องรักบอกเลยว่าสนุกจริงเพราะว่าเกมนี้เนี่ยใช้สมองตัวละครใหม่มาตัว5บาทใหม่การ
สวยดีวะมันดูอนิเมะอะ
ตัวละครกูสวยนะ
สวยเพื่อนแต่กูอยากได้กระดานแมวอ่ะโอ้ยลิงน้องเองใช้ตัวอะไรอยู่เลยเขาใช้เป็นจีบีหมดแล้วโอ
อืม กิ้งก่าได้ทองไง
้ย
โง่
อ้าว
ฮะ
น้องสักครูไม่ว่างเพราะว่าไปวันแม่
แล้วมึงอะ
กูไม่มีแม่
มาจากกระบอกไม้ไผ่เหรอวะ
มาแล้วเพื่อนเฮ้ย
อุ้ย
อะไรเนี่ย
อ๋อ
คืออะไรกัน
เราจะมี augment ระดับโก3 ชิ้น
กระดานแมวมาแล้วครับผมตาแรกการต่อสู้ตาแรกก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าต้องเก็บของกันก่อน
ขนาดฟาร์มเก็บของเลือดเหลือครึ่งหนึ่งอะ
แม่
สักทีเลยเหรอวะ
เราต้องเก็บผลไม้ปีศาจก่อนนะไอการมึงเห็นเปล่าถ้ามึงเอาไปวางในตัวละครมึงอะมันจะสามารถเลือกพลังปีศาจได้หนึ่งอย่าง
เออรู้ละ
อ้าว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  ไอ้สัสเดี๋ยวมึงลองแนะนำวิธีการเล่น
<laughs>
Golden Spatula หน่อยดิเพื่อน
นี่นะเว้ยมันเล่นหมากรุกอะรู้ป่ะคนฉลาดเล่นกันนะเว้ยเกมเนี้ย
เกมนี้มันใช้สมองใช่ไหม
แต่กูฉลาดไงกูเลยได้ที่หนึ่งอะ
ก็แรกๆก็ฟาร์มไงแบบปั๊มดาวขับของอย่างเงี้ย
ปั๊มดาวคืออะไรวะมีปั๊มดาวด้วยเหรอ
ก็อัพตัวละครไง
อ๋ออ๋อมึงเรียกปั๊มดาว
เออโหยมาหุบปากแล้วเลือกพลังกัน
โหอักเมนที่กูอยากได้กูกดเลยเกมเนี้ยกูที่หนึ่ง
นี่นี่
augment ใหม่
7K
augment ใหม่กูเลือกก่อนกูเอาเนี้ยแหละคิดว่าน่าจะ perfect and perfect การวางตัวละครก็สำคัญแต่กูขออ่านพวก skill อะไรก่อน
ไม่อ่ะเสร็จแล้วอะไอ้แจ็คมันท่องอะไรปะวะ
เงียบ
เฮ้ยมีเสียงหมู
<laughs>
มาเลือกพลังวิเศษสมองกูกำลังเลือกอยู่ฮิวในทุกๆ 3วิพันธมิตรสร้างความเสียหายเนี่ยแหละ
สมองเบลอ
perfect and perfect
เพื่อนกูเล่นเหมือนคนแก่เลย
อ้าวอ้าวอย่าปากดีอย่าปากดีไอ้ลิง
ตามโลกไม่ทัน
นี่นี่นี่ปลาหมึกวิวแก๊กนี่เดินกูเต้นนี่ขนาดกูมาในดินแดนของมึงมึงยังแพ้กูเลยนะถ้ามึงมาในดินแดนกระดานแมวของกูสุดน่ารัก
เป็นทายเฮียเลย
exclusive in the world
เอ อเอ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 ออ่ะอ่ะ
ควาย
ฮะ
เฮ้ยหมา
อ่ะ
รู้ใช่ไหมว่าต้องทำอะไรอ่ะ
ไหนวันนี้บอกอยู่นี่ว่ามีสิทธิ์เจอใครอะ
ไม่ ไม่ดูเฮียเลย
ตอนนี้เราอยู่ใน comp heavyweight
ฮะ
นั่นกูเจอธานอส
คิดว่าน่าจะต้องปั้นไอตัวซ้ายนะน้องรักไอตัวปลาหมึกเนี่ย ใครมาดูวะมาอิจฉากระดานกูกระดานกูน่ารักนะ
น่ารักดิเพื่อนแม่งแมวเต็มเลย
แน่นอนเพื่อนสาวชอบสาว golden นะสวยนะหรือเปล่าเราเดินทางมาถึงเกือบจะครึ่งทางแล้วเพื่อนอย่าลืมอัพเวลกันด้วยพูดไปงั้นแหละ
เกมมันเพิ่งเริ่มเพื่อน
อะไรไม่ดีก็ขายทิ้งไป
กี่คลิปกี่คลิปกูก็ที่หนึ่งทุกคลิปมึงไม่จำอีกเหรอวะ
นี่ ตัวกูไปล้วง carry แล้วเนี่ยได้อยู่น้องรักหุย แรงติดขี้เฮ้ยอันนี้กระดานเขียวนี่ว่ะไอลิงเป็นไงบ้างน้อง
กูแพ้นะ
เออเดี๋ยวน้องลิงกูทำสมาธิปะ
เล่นเป็นหรือเปล่าวะ ใจเย็นน้อง
คอมวิวแก๊กเนี่ย
คอมคนตัน
ฮะ
เลือกของเลย
เอาให้อยู่
คนกักกากจะได้เลือกก่อนนะครับคนโหดๆจะได้เลือกที่หลัง
เออ
แล้วแต่เรากูตั้งแถวไมค์ก่อนมึงจะได้ดูถูกกูไม่ได้แจ็ค
เอาเลยเอาเลย
เลือกผ้าคลุมดีกว่าผ้าคลุม
ตัวโง่เลย
จะปากดี
อยู่ซะก่อนกินก่าได้ทอง
เวรกรรมจริงๆไอ้บ้าเอ้ยนี่อะไรเนี่ย
ที่เอ้ยอ่อนให้ก่อนนี่ขนาดกูอ่อนให้ก่อนนะมึงยังตายไปแล้วนะ
โอ้มึงมี
รู้ตัวปะเนี่ย
carry 2ตัวนี่ตัวกูดูดเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดฟาดฟาดไปฟาดไป เอ้ย
รีบดีใจเกิน
นั่นแหละอ้อเอา
มึงรีบดีใจเกินแจ็ค
นี่นี
เฮ้ยเฮ้ย
่ ฟาด
เฮ้ย
หัวเราะที่หลังดังกว่าฟาด
มึงรู้ได้ไงมึงรู้ได้ไง
ฟาดอีก
อยา
อะไรอะไร
อยา
ไอ้
อยา เออ
กากติดไฟแล้วตัวกูติดไฟแล้วเนื้อย่างพร้อมย่างแล้ว มา3ดาวแล้วนะครับผม3ดาวแล้วนะครับคุณการนามประเสริฐชื่อการและอยู่เมืองการนะครับ
ตามดาวต้อง ตามดาวแล้วมึงพูดใหม่ทำไมวะ
บูทมาอะไรกวนอันดับ2ไม่มีใครเอาอันดับ1ลงเลย
ต้นเกมตัวกูเล่นเกมไงเพื่อน
มันต้องมีการล้วง carry กันเกิดขึ้นว่ะลิงเอาดีๆดิน้อง
เออ
โอ้ยเล่นเป็นไหมเนี่ยมึงอะเจอกูหน่อย
ไม่ เออมาเหอะมาเหอะมาเหอะเฮีย
เจอกูตัวละคร3ดาวซัด โอ้ยโอ้ย
อ่ายังไง
ไอ้บ้าโอ้ยเอ้ยเฮ้ยแค่เรื่องกูตายได้ไงลุมโสมเลย
คุยแพ้วิวแก๊กไอ้
<laughs> มึงไม่ขาของเหรอ
มันไม่มีของไปลงแครี่หมดแทงแม่งอ่อนจัดเลย
ลีโอนามาแล้วครับเจอใครครับผมซานโต้มันคุ้นจังวะชื่อเนี่ยขี้
บอกเหรอ
เอาตายแล้วหนึ่ง เอ้ยคุยฟาดไอ้นี่ฟาดแรงอ่ะแทงกูตีไม่เข้าอ่ะ
มันก็แข็งไงแล้วมันจะตีเข้าได้ไง
ไม่เพื่อนมาถึงคนอื่นตีแทงกูไม่เข้า
เล่นเป็นไหมเนี่ย
มึงไม่เจอกูหรือเปล่า
กระดานแมวสวยด้วยกูยังเป็นอันดับ2
ก็กอดมันไว้ดีๆแล้วกันก่อนจะกูจะกระชากมันลงมา
บางเกเลียน
อุ้ยแปะ
คุณหัวกูโดนแย่งแล้วไอ้นั่นตัวใหญ่อยู่คนเดียวเลยมึงดูดิ
โดนอะไรนะ โดนแย่ง
2 ดาวนะครับผมอัพเวลด้วยอย่าลืมอัพเวลด้วยนะจ๊ะน้องๆหนูๆ
ครับ
โอ้ ธานอส
โอ้มันเอากูมาเจอเฮลโลนิวเฮียมันเอากูมาฆ่า
ฮัลโหลนิว คุณนะ
<laughs> ชื่อมันคนเลย
กูสู้กับธานอสอยู่ตอนนี้อเวนเจอร์รวมพลังอยู่
โอ้มันเอากูมาฆ่าอี
อุ้ยคอมโหดมากน้องรักกูอยากเจอที่หนึ่งว่ะอยากรู้ไปทั่วเลยเนี่ยคนเมืองการเนี่ย
กูผิดอะไรวะ กูผิดอะไรวะ
พลังวิเศษให้กับ carry เรานะครับผลไม้วิเศษใครจะกินยกมือเอาไป นี่แหละ กูกับพิตานิดเดียวทีมกูก็ชนะแล้วอ่ะเป็นไงการคอมกูโหดไหมมีแมวด้วย
ก็กูชนะไอ้ฮอลโลนิวอะมึงทำไมวะ
ฮะแต่กู
เฮ้ย
ปาไปละ
ที่หนึ่ง
โอ้ยแจ็คมันไม่ได้วัดกันที่นี่เว้ย
มันวัดกันที่หนึ่งที่หนึ่งก็คือชนะไง
เกมยังไม่จบอ่ะมึงนับแล้วนะ
ชิบหายแล้วน้องรักคอมที่กูเลือกมาไม่มีตัว5ดาวให้เล่นเดี๋ยวเราจะซื้อเล่นแยกนะ
เป็นกูพูดตามแต่ล็อกไปเลย
เพราะอะไรกูถามคอมไม่มีตัว5 ดาวให้เล่นทำไมต้องซื้อแยก
ไปพอตัวห้าดาวมันโหดไง เราจะเอาห้าดาวมาแบก
เออนั่นแหละ5ดาวต้องแบกท้ายเกมนะ
ตอนนี้อะไรก็หยุดไม่อยู่
หยุดไม่อยู่นะการเกมนี้มันใช้อะไรมั่งสมอง 80%
ให้กูใช้แค่10เองปกติกูเก่ง
โอ้ยกูเจอใครเนี่ยซัด ซัดโอ้โหหิวเลือดหิวเลือดยับยับเลยน้องรักซัดไป
หยิบแม่
โอ้ยตายแล้วหนึ่งซัดได้รับแชมเปี้ยนราคา5ทองแบบสุ่ม2ตัวนี่แหละน้องรักเอาเลย โว้ยต้องขายตัวเพื่อสุ่มอีกหนักใจจริงๆหนักใจจนกูต้องอัพเวลเก็บไว้ก่อนรู้เรื่องไหมเดี๋ยวมึงจะได้รู้เดี๋ยวมึงจะได้รู้
เฮ้ยกูเล่นของอะไรไม่รู้อ่ะ
ฟาดฟาด
มันมีกันดั้มด้วย
หัวแตกไอ้ลิง ฟาดฟาดไอ้ลิงโอ้ยไอ้กากเดี๋ยวเราอัพเวลกันก่อนเลยนะน้องรักก็เดี๋ยวเรามาว่ากันท้ายเกมไงไอ้การ
คู่ชาทายแล้วคู่ชาทาย
เจอใครวะเนี่ย
โอ้ยไอ้น้องเดี๋ยวพี่ปิดฉากให้ไหม
โอ้โห เวล ไอ้อ้วนโดด
<laughs>
ตอนนี้เลยอ้วนสตาร์มันสตาร์มันอ้วน
โอ้ย โอ้ย
นี่แหละตานี้เราจะชนะอ้วน ไอ้อ้วนโดดโดดไป
โอ้ย อ้าวตาย
ไอ้เหี้ยมึงไม่โดดวะไอ้
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ดูไปดูไป
ไอ้อ้วน มึงไม่โดดวะไอ้
เออ
โอ้ยไอ้ลิงอีกตานึงตายแล้วนะน้องท็อปซี่มา
อ้วน
นี่ท็อปสี่
แล้ว
กินกาได้ทองไหม
มันโดดไม่ไหวหรือเปล่าไอ้ดีไม่มา
เอา
สุดสีว่าเอาหน่อยลูกเอาหน่อยลูกนั่นแหละ
อย่านะอย่านะอย่านะกูต้องชนะนะอ้าวกูว่าแล้ว
ผ่ายแล้วไง แบกเอ้ย
ไอ้ไฟที่ บอกแล้วมึงกอดมันไว้ให้ดี
อุ้ย อีอะไรเนี่ย
เอาเฮ้ย
ไอ้ลิงตายโอ้ยวิ่งเร็ววิ่งเร็วโอ้ยจิงมาว่ะจิงน่ารักมากไอการแฟนมึงวะเนี่ย
เฮ้ย ให้ใจคนอื่นไปแล้วดิเพื่อน
ไม่มึงมีชู้ในตัวละครเหรอไปล้วง carry ไปลูก
เฮ้ยเย็ดเค
เอาดิเอาดิชนะกูชนะนะกูล้วง
ชนะวะ
carry ได้นะเกิดจากการวางตัวละครสุดตายไปแล้ว carry กู
อุ้ยดูไอ้ ไม่พอ
กูแพ้แจ็คเฮ้ย
บาลจันแตก
กูแพ้ กูแพ้วิญญาณไอ้แจ็ค
กูแพ้กูเลือดเหลือ25เดี๋ยวมันก็เดินไปของมันเองแหละเด็กพวกนี้มันฉลาดอยู่แล้ว
มันอย่างก็น่าจุ่มตัวเลยตัวเลือดเป็นบาร์โค้ดอยู่เลย
<laughs>
<laughs>
วิญญาณไงวะ
เปลี่ยนใหม่วะวิญญาณซกมก
วิญญาณซกบก
ไม่ใช่นี่หว่าไอ้โดนิวโอ้แพ้กากเห็นไหม
เออเออ
เชี่ย
ยังก็น่าจุ่มตุ๋ยเลือดเป็นบาร์โค้ดอยู่เลยนะเห็นไหม
เชี่ยมันไอทุเรียนกูแพ้ทุเรียน
เฮ้ยกูชนะให้โลนิว
จะตายแล้วกูจะตายแล้วไอ้ซกมก
เรียบร้อ
มา
ใครอ้า
ย
มึงกับกูใครจะอยู่ใครจะไป
ว อ้า
<laughs>
ว
เรียบร้อยแพ้กันดำ
โอ้ยเอาหน่อยลูกเอาหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้มึงดูกูต่อยดูกูต่อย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 บัวขาวจับ
ลูก เอาหน่อยลู ก
อุ้ยอุ้ยเย็ดเคต่อยแล้วหิวอื้ออื้ออื้อ
ต่อย ต่อยกูต่อยกูต่อยระเบิดต่อยระเบิดกูต่อย
โอ้ ย กูตาย โอ้ได้อันดับ3น้องรักออกเลยกูอยู่แล้ว
โอ้ย
ใครไหวไปก่อนเลยได้อันดับ3มาน้องรักอย่าลืมมารับของอะไรต่างๆด้วยนะน้องรักบอกเลยว่าเกมนี้สนุกมากแล้วเจอกันใน Golden Spatula
แพ้แล้วตัดจบเลยไหม
ใครอยากเล่นเนี่ยลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะน้องรักทั้ง iOS และ Android อย่าลืมใช้โค้ดด้วยมาทำกิจกรรมกันด้วยไป